จัดการเรื่องเล็กๆ ไปถึงเรื่องใหญ่ๆ กับคุณโจ้ ฉวีวรรณ คงโชคสมัย ใน The Organice
สวัสดีค่ะ คุณกำลังฟัง The Organice Podcast ตอนที่ 109 นะคะ วันนี้ชวนคุณคุยในเรื่องของวันที่คนไม่ค่อยชอบเลย ใช่ไหมคะ ส่วนใหญ่คุณจะชอบวันศุกร์ใช่ไหม Thanks God it's Friday แต่ทีนี้วันจันทร์นะ มันจะเป็นวันที่คุณเบื่อเบื่อ ซึ่งไอการเบื่อวันจันทร์นะผ่านมาจนถึง การไม่ชอบเย็นหรือโพลเพลวันอาทิตย์ด้วย ไม่รู้คุณเป็นไหม แต่โจ้เนี่ยเป็นตั้งแต่ตอนยังเรียนหนังสือเลยนะคะ แอบรู้สึกว่าโอ้ยวันอาทิตย์เนี่ยตื่นเช้ามาโอเค เช้าวันอาทิตย์เที่ยงวันอาทิตย์บ่ายวันอาทิตย์ยังดูดีอยู่นะ ยังอ่านหนังสือยังจัดกระเป๋ายังนู่นยังนี่ แต่พอถึงตอนเย็นวันอาทิตย์เซ็งละเหงาเลยนะคะ เป็นเพราะเรารู้สึกว่าโอ้ยเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็วันจันทร์ซะแล้วนะคะ วันจันทร์เสร็จแล้วยังเหลืออีกตั้ง4วันกว่าจะน็อกกลับมาถึงวันศุกร์เสาร์อาทิตย์อีกทีใช่ไหม มันก็ดูโอ้โหหนักหนาสาหัสจังเลย เป็นจุดเริ่มต้นของความหนักหนาใช่ไหมคะ เราก็เลยไม่ค่อยชอบวันจันทร์ ทีนี้จริงๆมันมีคำอธิบายเยอะแยะเลยนะคะ มีงาน research ทั้งของนักวิจัยต่างประเทศแล้วก็ของในไทยนะ ว่าทำไมคนเรามันถึงไม่ชอบวันจันทร์นะคะ เป็นเพราะว่าวันจันทร์มันเป็นวันที่ค่อนข้างจะ chaos นะคะ เป็นวันที่รถติด เป็นวันที่โอ้โหทุกอย่างก็มาประเดประดังนะคะ ทีนี้โจ้ก็เลยลองรวบรวมนะคะ อันนี้เป็นเคล็ดลับที่ตัวเองก็ทำเองด้วย แล้วก็ รวบรวมจากหลายๆซอสด้วย แล้วก็ที่สำคัญนะคะ มี คุณผู้ฟังแนะนำมาด้วยนะคะ เดี๋ยวนี้โจ้ มีรูทีนพิเศษเพิ่มขึ้นนิดนึง แต่ละ episode ของ The Organice Podcast นะคะ ก็คือโจ้จะจัด 2 ครั้ง ครั้งหนึ่งเนี่ยโจ้จะจัดสดเลย ถ้าคุณตื่นเช้านะ ไปฟังกันได้ใน Clubhouse ตอนเวลา 6:30 น. 6 โมงเช้าเนี่ยค่ะ 6:30 น.โจ้ก็จะเอา episode ที่ตั้งใจ แล้วก็เตรียมเนื้อหาไว้แล้วด้วยนะ ไปเล่านะคะ เสร็จแล้วตอนท้ายของการพูดใน Clubhouse โจ้ก็จะบอกว่า ใครมีความเห็นยังไงให้ยกมือขึ้นนะคะ แล้วก็มาแชร์กัน แล้วพอโจ้ได้สิ่งที่คุณผู้ฟังมาแชร์นะคะ โจ้ก็จะเอามาอัดเป็นพอดแคสต์เนี่ยแหละค่ะ ดังนั้นเนื้อหาตอนจัด Clubhouse ก็จะเตรียมไปส่วนหนึ่ง แล้วตอนที่เอามาจัดพอดแคสต์ก็จะบวกความเห็นของคุณเพิ่มเข้ามาด้วยนะคะ วันนี้ก็เลยได้ทั้งหมดตั้ง 9 เคล็ดลับที่จะทำให้คุณรักวันจันทร์นะคะ เป็นสิ่งที่โจ้เตรียมเอง 6 ข้อนะคะ แล้วก็เป็นความเห็นของคุณผู้ฟังใน Clubhouse อีก 3 ข้อ เรามาลองฟังกันดูนะคะ เผื่อว่าจะทำให้วันจันทร์หน้าของคุณเป็นวันที่น่ารักยิ่งขึ้นนะคะ มีอะไรบ้างมาเริ่มกันเลยนะคะ ข้อที่ 1 ค่ะ ทำให้ Monday เป็น My Day นะคะ ก็คือทำให้วันจันทร์เป็นวันที่คุณตามใจตัวเอง อะไรก็ได้ 1 เรื่องนะคะ 1 เรื่องนะ วางแผนไว้เลยว่าเฮ้ยเดี๋ยวพรุ่งนี้จะตามใจตัวเองเรื่องอะไรดี เช่นแบบเอ้ยวันจันทร์นะจะเป็นวันที่ฉันจะกินชานมไข่มุก มื้อเย็น <laughs> คือแบบว่ากินมื้อเย็นปกติกินมื้อกลางวันใช่ไหมเฮ้ยแต่แบบเฮ้ยวันจันทร์จะเป็นวันที่ตามใจนะเพราะฉะนั้นแบบมื้อเย็นที่ปกติแบบกินน้อยอะไรเงี้ยเอาชานมไข่มุกไปด้วยตอนเย็นอ่ะอันนี้ก็แล้วแต่นะคะเผื่อว่าจะชอบใจทำให้คุณสดชื่นยิ่งขึ้นหรือวันจันทร์จะเป็นวันที่จะไปเดินตลาดนัดและ ให้ตัวเองซื้อของกระจุกกระจิกได้1ชิ้น ก็รู้สึกเอ้ยตายแล้วพรุ่งนี้จะต้องไปเดินตลาดนัด อะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะหรือวันจันทร์จะเป็นวันที่ตามใจตัวเองด้วยกาแฟที่ดีที่สุดของสัปดาห์ อย่างนี้ก็เป็นไอเดียที่ดีนะคะทำให้วันจันทร์เป็นวันของฉันเป็น my day นั่นเองนะคะ ต่อมาข้อ2ค่ะในเมื่อเขาบอกว่ารถติดทุกวันจันทร์ใช่ไหมดังนั้นเราออกจากบ้านให้เช้าขึ้นนะคะข้อนี้มีคนใน Clubhouse เห็นด้วยด้วยนะคะบอกว่า วันจันทร์นะจะเป็นวันที่เขาออกจากบ้านเช้ามืดมากแล้วก็จะไปถึงออฟฟิศเร็วนะคะบางทีก็นอนหลับในรถรอคนมาเปิดออฟฟิศนะคะแต่เขารู้สึกว่าการไปนั่งเล่นอยู่ในรถยังดีกว่ารถติดอยู่กลางถนนร้อนก็ร้อนเบื่อก็เบื่อเมื่อยอีกต่างหากนะคะก็เลยแนะนำว่าวันจันทร์นะคะให้ออกจากบ้านให้เช้าขึ้นสดชื่นด้วยนะโจ้ส่วนตัวเป็นคนหวงแหนช่วงเวลาตอนเช้ามากกว่าตอนกลางคืนนะคะตื่นเช้าแล้วมีความสุข ต่อมาข้อ3ค่ะกลับบ้านให้เร็วขึ้นนะคะออกจากบ้านเช้าแล้วนะคะก็กลับบ้านให้เร็วขึ้นคุณก็มีเวลาที่จะใช้เวลากับตัวเองได้มากขึ้นด้วยนะคะเดี๋ยวนี้เวลาใครบอกว่าว่างไม่รู้จะทำอะไรดีโจ้จะชอบบอกว่าให้ไปอยู่กับตัวเอง <laughs> ทุกวันนี้อยู่กับโซเชียลอยู่กับ เรื่องราวของคนอื่นเยอะแยะมากมายนะคะไม่ได้บอกให้ off โซเชียลหรอกแต่มันเลี่ยงไม่ได้เนาะข่าวสารอะไรพวกนี้เดี๋ยวนี้ก็รับจากโซเชียลได้ไวกว่าด้วยซ้ำนะคะอยู่กับโซเชียลได้แต่ว่าถ้าเมื่อไหร่ที่ว่างลองให้เวลากับตัวเองมากขึ้นนะคะอ่ะก็เนี่ยลองให้วันจันทร์เป็นวันที่กลับบ้านให้เร็วขึ้นนะคะไปซื้อของเข้าบ้านไปเดิน สบู่ยังไม่หมดก็ไปดมกลิ่นใหม่หรอ <laughs> ไม่รู้คุณเป็นไหมโจ้นี่ชอบนะเวลาว่างๆบางทีไปเดิน ถ้าว่างเนี่ยจะชอบเดินร้านหนังสือกับร้านเครื่องเขียนใช่ไหมคะแต่ถ้า2ร้านนี้มันไม่มีเนอะบางทีก็จะไปเดินซูเปอร์แล้วก็ไปเดินโซนที่เป็นสบู่แชมพูพวกนี้ค่ะโลชั่น บางทีของยังไม่หมดนะแต่ก็ไปเดินดมๆเดินลองกลิ่นนะคะ สารภาพว่าบางทีก็ไม่ใช่แค่ลองนะ <laughs> ซื้อติดกลับมา <laughs> อันนี้เป็นตัวอย่างที่ไม่ดีนะคะกลับบ้านให้เร็วขึ้นไปทำอะไรให้ตัวเองบ้างนะคะเรื่องเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างนี้ก็ทำให้สบายใจขึ้นนะคะก็จะชอบวันจันทร์นะต่อมาข้อ4ค่ะ เตรียมพร้อมตั้งแต่วันศุกร์นะคะเพื่อที่วันจันทร์ของคุณจะได้ไม่วุ่นวายขนาดนั้นนะคะเตรียมเลยว่าโอเคสัปดาห์ต่อไปจะต้องทำอะไรบ้างนะคะโดยเฉพาะคุณที่จด bullet journal บูโจนะคะเรื่องนี้ก็อาจจะสบายเลยเพราะว่าคุณจะวางแผนรายเดือนรายสัปดาห์รายวันอยู่แล้วนะคะจัดกระดาษหน้าคู่เลยนะโอเคสัปดาห์นี้มีอะไรนะคะวันจันทร์ถึงวันศุกร์จะมีอะไรบ้างนะเตรียมพร้อมตั้งแต่วันศุกร์เลยค่ะว่าสัปดาห์หน้าจะต้องทำอะไร พอถึงวันจันทร์คุณก็จะรู้สึกว่ามันไม่ได้ เกินคาดนะคะ มันก็เป็นอย่างที่เราคาดไว้แล้วเนี่ยแหละ แล้วก็เติมสิ่งนู้นสิ่งนี้ที่อยากจะทำไว้ให้เรียบร้อยเลยนะคะ ต่อมาข้อ5ค่ะ เสาร์อาทิตย์พักให้เต็มที่นะคะ มันอาจจะมีบ้างแหละค่ะ งานหลายๆคนหรือแม้แต่ตัวโจ้เองนะคะ งานหลายๆอย่างเลยที่มันทำทุกวันนะคะ ไม่ได้เว้นว่าจะต้องพักเสาร์อาทิตย์นะคะ เพราะว่าเราก็เป็นคนออนไลน์นะคะ หมายความว่าสื่อต่างๆที่เราทำเนี่ยมันอยู่บนโซเชียล มันอยู่บนอินเทอร์เน็ตนะคะ ดังนั้นจะบอกว่าเสาร์อาทิตย์ฉันจะไม่ดูแลเพจเลย เสาร์อาทิตย์ฉันจะไม่ทำ community ใดๆเลย ก็เป็นเรื่องที่ทำไม่ได้นะคะ แต่ว่าเราก็ต้องบล็อกเวลาไว้ เช่นสมมติเตรียมไว้เลยว่าเสาร์อาทิตย์นะจะติดตามเรื่องนี้เรื่องนี้ แต่ว่าจะมาเริ่มติดตามตอน 10 โมงถึง 11 โมง เอาแค่ 1 ชั่วโมง อันนี้คือนั่งโฟกัสกับมัน แต่ระหว่างวันก็อาจจะ standby ตอบคำถามอะไรบ้าง แต่ว่าพักก็คือพักนะ พักให้เต็มที่ไปเลย ถ้าคิดว่าจะต้องทำงานก็บล็อกตัวเอง แล้วก็ถึงเวลาที่เหลือนะคะ ก็ spoil ตัวเองเลย อยากจะไปทำผมนวดทำเล็บอะไรก็ว่าไปนะคะ แบบนั้นก็จะทำให้คุณรู้สึกว่าพอถึงวันจันทร์คุณพร้อมแล้ว เพราะคุณพักมาเต็มที่แล้วนั่นเองนะคะ ต่อมาข้อที่6ค่ะ ทบทวนอีกครั้งในหัวค่ำวันอาทิตย์นะคะ เตรียมและเตรียมตั้งแต่วันศุกร์นะคะ เสาร์อาทิตย์พักให้เต็มที่ หัวค่ำวันอาทิตย์ที่เคยเป็นช่วงเวลาที่แสนน่าเบื่อของคุณนะคะ เอามาเตรียมทบทวนอีกครั้งนะ ว่าคุณมีอะไรที่นึกขึ้นมาได้ในช่วงเสาร์อาทิตย์ช่วงที่พักๆ แล้วก็ pop up enlight ขึ้นมาได้ว่าเฮ้ยทำอีกแบบดีกว่า ก็ไม่เป็นไรนะคะ ก็มาปรับเปลี่ยนอีกทีตั้งแต่วันอาทิตย์ ดังนั้นวันจันทร์คุณไม่เซอร์ไพรส์แล้วเนอะ เนี่ยค่ะ จริงๆแล้วโจ้เตรียมไว้6ข้อนะคะ แต่ว่าตั้งแต่ข้อที่7เป็นต้นไปนะ เป็นความคิดเห็นของคุณที่อยู่ใน Clubhouse และยกมือขึ้นมาแชร์กันนะคะ ข้อที่7ค่ะ ให้ดอกไม้ทุกวันจันทร์นะคะ ให้ดอกไม้นี่ก็คือแบบ คุณที่ยกมือขึ้นมานี่คือบอกว่า มีอยู่ช่วงหนึ่งให้ดอกไม้กับคนรักนะคะ ให้ดอกไม้กับแฟน ทุกวันจันทร์เลยนะคะ แฟนก็จะรู้สึกว่า โอ๊ยอยากมาทำงานจังเลย แฟนอยู่ที่ทำงานเดียวกัน แฟนรู้สึกโอ๊ยอยากจะมาทำงานจังเลย อยากจะมา รอดูนะคะว่าวันจันทร์นี้เธอจะเอาดอกไม้สีอะไรมาให้ฉัน ดอกอะไรมาให้ฉันนะคะ น่ารักมุ้งมิ้งมาก <laughs> แอบคิดนะ ถึงไม่มีแฟนก็ซื้อให้ตัวเองก็ได้นะคะ ทุกวันจันทร์ ซึ่งก็ดีนะคะ พอซื้อวันจันทร์ซื้อดอกที่ทนหน่อย คอยหมั่นเปลี่ยนน้ำ คอยตัดกิ่ง ตัดก้านนะคะ ก้านที่แช่น้ำไม่ให้ก้านพอเริ่มช้ำเริ่มเฉาคุณก็ปาดทิ้งใช่ไหมคะ พอปาดทิ้งปุ๊บเปลี่ยนน้ำอยู่เรื่อยๆ มันก็จะอยู่ทนไปได้ถึงวันศุกร์ แล้วก็พอวันจันทร์มาก็เปลี่ยนรอบใหม่นั่นเองนะคะ ข้อ 8 ค่ะทำ shopping list ทุกวันจันทร์ <laughs> อันนี้คือแบบเหมือน add เข้า favorite list ไว้เลยนะคะในออนไลน์แอปพลิเคชันทุกอันเลยนะ ว่าแบบเอ้ยอันนี้ชอบชอบทุกวันจันทร์เวลาน่าเบื่อนะคะ ก็จะมานั่งทำ shopping list ไว้นะคะ หรืออีกท่านก็บอกว่าเฮ้ย shopping list ทำไว้ตั้งแต่วันศุกร์เสร็จแล้วบอกตัวเองว่าฉันจะมากดซื้อวันจันทร์อ่ะอันนี้ก็ฟินอีกแบบนะคะอันนี้ก็น่าสนใจนะคะ แล้วก็ข้อสุดท้ายค่ะ ข้อสุดท้ายเนี่ยนวดทำเล็บทำผมทุกวันจันทร์นะคะ ก็คือ โจ้ใช้อย่างนี้แล้วกันใช้คำเรียกว่าให้คนอื่นมา service เราอะไม่ว่าจะนวดจะทำเล็บทำผมนะคะ ทุกวันจันทร์ อะไรก็ได้ให้เขามา ทำให้เราแค่แวะสระผมโจ้ยังเคยเลยนะ แวะสระผมยังคลายเครียดได้เลยนะคะ แค่รู้สึกว่า วันนี้ฉันบริการคนมาทั้งวันแล้ว ใครก็ได้บริการฉันที อย่างนี้ก็ดีเหมือนกันนะคะ เอาล่ะทวนอีกครั้งนะคะ9เคล็ดลับค่ะทำยังไงให้เรารักวันจันทร์มากยิ่งขึ้นนะคะ ข้อ 1ทำให้ Monday เป็น My Day ตามใจตัวเองหนึ่งเรื่องทุกวันจันทร์ ข้อ 2 ออกจากบ้านให้เช้าขึ้น ข้อ 3 กลับบ้านให้เร็วขึ้น ข้อ 4 เตรียมพร้อมตั้งแต่วันศุกร์ 5 เสาร์อาทิตย์พักให้เต็มที่ 6 ทบทวนอีกทีหัวค่ำวันอาทิตย์ 7 ให้ดอกไม้ทุกวันจันทร์ 8 ทำ shopping list ทุกวันจันทร์นะคะ แล้วก็ข้อ 9 ให้คนอื่นบริการเราบ้างทุกวันจันทร์ ยกตัวอย่างเช่น นวดทำเล็บทำผมสระผมเป็นต้นค่ะ เอาละวันนี้ ลากันไปแค่นี้นะคะ กับหัวข้อที่ชื่อว่าทำอย่างไรให้รักวันจันทร์ แล้วพบกันใหม่ใน episode หน้าของ The Organice นะคะ โจ้ ฉวีวรรณ คงโชคสมัย Managing Director บริษัท RGB72 และ Creative Talk ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ